เพราะส่วนใหญ่แล้วบนโลกออนไลน์ ลูกค้าไม่ได้ตัดสินใจซื้อสินค้าเมื่อเห็นโฆษณาในครั้งแรก แต่ต้องเห็นประมาณ สามถึงสี่ ครั้งขึ้นไป ถึงจะเริ่มมีความสนใจหรือเกิดการซื้อ การยิงแอด Facebook สำหรับมือใหม่ คงเป็นเรื่องที่ดูแล้วยากมากๆในการทำ แต่คนที่ยิงบ่อยๆจนคล่องแล้วก็จะพบว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือจะทำโฆษณาของเรายังไงให้ปังเหมือนกับตัวเก่าๆดี กว่าจะได้ก็หมดเงินไปเยอะพอสมควร ต้องมานั่งทำใหม่อีกถ้าตัวเก่าดูแล้วใช้งานไม่ได้ แต่สำหรับมือใหม่ก็จะมีคำถามที่แอดได้เจอบ่อยๆอยู่ด้วยกัน ห้า ข้อ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา Marketing in Secret ผู้ให้บริการด้านการตลาดออนไลน์ มีทั้งบริการดูแลเพจ Facebook ยิงโฆษณา Facebook บริการสร้างเว็บไซต์รวมถึงเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์หลากหลายชนิด สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท marketing in secret ดอท คอม หรือที่ ไลน์ แอท แอท marketing in secret
ข้อที่หนึ่ง เริ่มต้นยิงแอดกี่บาทดี อันนี้แอดเจอบ่อยมากสำหรับคนที่เริ่มยิงแอด Facebook ในช่วงเริ่มต้น เพราะไม่รู้ว่าควรใช้งบเท่าไหร่ดีในการยิงแอด Facebook อันนี้แนะนำว่าให้ลองคำนวณงบประมาณในการยิงแอด Facebook ของตัวเองก่อนว่าตั้งไว้ที่เท่าไหร่ อย่างเช่น งบที่เราตั้งไว้เต็มที่ได้วันละ หนึ่งร้อย บาท ก็อาจจะตั้งไว้สัก ห้าถึงเจ็ด วันเพื่อดูผลลัพธ์ หากคุณรู้สึกว่าต้นทุนต่อการซื้อสินค้าสูงกว่าที่ควรจะเป็น ก็ค่อยเปลี่ยนวิธีการทำโฆษณาใหม่ เช่น สินค้ารวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และค่าขนส่งค่าแพ็คสินค้าเรียบร้อยอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาท แต่ต้องบวกต้นทุนในการโฆษณาไปด้วยสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำการตลาด เท่ากับว่าจะต้องขายสินค้าในราคา ห้าสิบเก้า บาท บวกกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเอ็ด บาท ถึงจะพอคุ้มค่าโฆษณา หากค่าโฆษณาสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งไว้ ก็คิดไว้เลยว่า หากเกินไปเยอะก็ควรปิดแอด หากเกินนิดหน่อยแต่ได้เรื่อยๆ ก็อาจจะเปิดต่อ อันนี้แล้วแต่ต้นทุนของคนทำเลยค่ะ ข้อสอง เราจะใส่กลุ่มเป้าหมายแบบไหนดี ขายครีม ใส่กลุ่มเป้าหมายอะไรดี ขายเสื้อผ้า ใส่กลุ่มเป้าหมายแบบไหนดี ขายเคสโทรศัพท์ เลือกกลุ่มเป้าหมายไหนดี คำถามเหล่านี้เจอเยอะมากๆ เพราะยังไม่รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใคร เริ่มต้นจากให้เราลองทดใส่กระดาษแบบคร่าวๆก่อนลงโฆษณาก็ได้ ว่าสินค้าที่เราจะขายนั้น เอามาทำโฆษณาเป็นกลุ่มเป้าหมายแบบไหน ใครจะซื้อของเรา จะซื้อเมื่อไหร่และที่ไหนได้บ้าง หากยังไม่รู้กลุ่มเป้าหมาย เดี๋ยวแอดจะแปะวิธีหากลุ่มเป้าหมายไว้ให้ด้านล่างนะคะ ส่วนใครที่อยากได้เครื่องมือทุ่นเวลาและทุ่นแรง แนะนำเข้าเว็บ Interest Pro เครื่องมือเจาะกลุ่มเป้าหมายสำหรับ Facebook ช่วยให้คุณประหยัดงบโฆษณาได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย และข้อ สาม Test Ad ยังไงดี คำถามยอดนิยมที่แอดหรือใครที่ยิงโฆษณามักเจอเป็นประจำ ก็ไม่แปลกเพราะคลิปนี้เรารวมคำถามยอดนิยมเอาไว้ให้แล้ว การ Test Ad ก็จะเป็นการสร้างโฆษณามาหลายๆตัว หรือตัวเดียวแต่ใช้หลาย Ad Set หรือชุดโฆษณา มาเพื่อทดสอบหากลุ่มเป้าหมายหรือตัวโฆษณาที่ดีที่สุด หรือที่เรียกว่าการทำ ซี บี โอ นั่นเอง เป็นการสร้าง Ad Set ขึ้นมาซ้ำ แต่อาจจะเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมาย เปลี่ยนปุ่ม เปลี่ยนโพสต์ เพื่อวัดประสิทธิภาพของโฆษณา และเป็นการให้ระบบของ Facebook ช่วยใช้งบประมาณโฆษณาของเราให้คุ้มที่สุดอีกด้วย ข้อที่สี่ แอดอนุมัติช้าหรือไม่โดนอนุมัติ ทำยังไง โดยปกติแล้วการทำโฆษณาครั้งแรกจะถูกอนุมัติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อเราทำโฆษณาเสร็จ สถานะโฆษณาก็จะถูกอยู่ในการดำเนินการตรวจสอบ และหากไม่มีการผิดกฎใดๆของ Facebook โฆษณาก็จะเปลี่ยนเป็นสถานะเผยแพร่ แต่ถ้าเกิดว่านานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นต้นไป ให้ไปเช็คโฆษณาของเราอีกครั้งว่าผิดพลาดตรงไหน หรือตั้งค่าตรงไหนผิดหรือไม่ รวมถึงดูเรื่องของรูปภาพ ข้อความ ลักษณะโพสต์ และอื่นๆตามกฎของ Facebook หากพบก็แก้ไข เท่านี้แอดก็จะผ่านเรียบร้อย สำหรับมือใหม่อยากให้อ่านเรื่องคำต้องห้ามโฆษณา Facebook เพื่อให้เข้าใจก่อนว่า Facebook ห้ามอะไรบ้าง และมีคำไหนที่เสี่ยงที่จะโดนแบน และข้อ ห้า ยิงแอดแบบข้อความหรือแบบไหนดี การยิงแอดแต่ละครั้งก็ต้องมีความแตกต่างกันไปตามประเภทของสินค้าที่ขาย บางสินค้าอาจจะเริ่มต้นยิงขายเลยไม่ได้ อย่างเช่น พวกของชิ้นใหญ่ๆ อย่างแอร์ บ้าน รถยนต์ เตียงนอน ตู้เย็น และอื่นๆ เราอาจจะต้องใช้การเขียนคอนเทนต์ที่ให้ประโยชน์กับผู้อ่าน หรือการแนะนำผลิตภัณฑ์ และใช้การยิงแอดแบบมีส่วนร่วมเพื่อให้เข้าถึงเป็นปริมาณมากก่อน เมื่อลูกค้าพบโฆษณาของเราบ่อยๆ และเริ่มมีส่วนร่วมกับเรา เขาอาจจะตั้งเราเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งในใจสำหรับลูกค้าก็ได้ หรืออาจจะยิงแอดไปสักพัก สามถึงห้า วัน แบบการมีส่วนร่วมหรือการเข้าถึง แล้วก็ค่อยซ้ำแบบข้อความไปอีกครั้งก็ได้ แล้วแต่วิธีการ เพราะส่วนใหญ่แล้วบนโลกออนไลน์ลูกค้าไม่ได้ตัดสินใจซื้อสินค้าเมื่อเห็นโฆษณาในครั้งแรก แต่ต้องเห็นประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง ถึงจะเริ่มมีความสนใจหรือเกิดการซื้อ การยิงแอด Facebook ไม่มีสูตรตายตัว ไม่มีสูตรไหนเป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะยิงแอดปุ๊บ ใช้งานได้ตลอดถาวร สิ่งที่ควรเข้าใจก่อนคือ รู้จักการปรับปรุงและแก้ไขโฆษณาให้ถูกหลัก และหมั่นตรวจสอบผลลัพธ์ในการโฆษณาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะได้เข้าใจกลุ่มเป้าหมายและพฤติกรรมการซื้อ รวมถึงการตอบสนองต่อโฆษณาของเราด้วยนั่นเอง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ